ข้อ 6 จะเริ่มเป็นสิ่งที่เรียกว่า ฟังก์ชัน composite นะครับ ฟังก์ชัน composite ภาษาไทยเรียกว่าฟังก์ชันประกอบ คำว่าประกอบเนี่ยความหมายโดยทั่วๆไปมันก็จะค่อนข้างกว้างแต่ว่า เวลาประกอบฟังก์ชันในทางคณิตศาสตร์มันจะหมายถึงเอาฟังก์ชันมาซ้อนกัน เวลาซ้อนกันก็แปลว่า เอา x มาใส่ค่าฟังก์ชันบางอย่างเช่น g แล้วก็ยกค่าของ g ที่ได้เนี่ยไปใส่เป็น input ของอีกฟังก์ชันหนึ่งของฟังก์ชัน f อีกตัวหนึ่ง นะครับ แบบนี้เรียกว่าฟังก์ชันประกอบ เวลาหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันประกอบหรือฟังก์ชัน composite เนี่ย หน้าที่ของเราก็คือต้องแยกชั้นของมันให้ได้นะครับคือต้องรู้ว่า ฟังก์ชันที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมีขอบเขตถึงไหน แล้วก็ของที่อยู่ข้างในมีขอบเขต ถึงไหนบ้างนะครับ ฟังก์ชันประกอบจำนวนหนึ่งเลยนะครับก็คือจะแยกชั้นต่างๆเหล่านี้ ให้เราเห็นค่อนข้างชัดเจนด้วยวงเล็บ นะครับหรือ ตัว scope ที่เป็นวงเล็บท้ายชื่อฟังก์ชันอะไรแบบนั้นถ้าเกิดของที่อยู่ข้างในมันเป็นตัวใหญ่ๆก็แปลว่าของที่อยู่ในวงเล็บนั้นน่าจะเป็น g ซึ่งก็คือตัวที่อยู่ข้างในนะครับแล้วก็อะไรที่อยู่นอกวงเล็บก็มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็น ฟังก์ชัน f คือตัวที่อยู่ข้างนอก ถ้าเป็นข้อนี้ นะครับ ถ้าเป็นสมัยมัธยมเราจะฝึกดูชนิดของฟังก์ชัน มาเชี่ยวชาญพอสมควรแต่ถ้าใครลืมไปแล้วมาดูกันใหม่นะครับข้อนี้ค่อนข้างใบ้เราได้ชัดเจนมาก นะครับเราจะเห็นวงเล็บใหญ่ตัวนี้ เป็นขอบเขตที่เป็นตัวแบ่งกั้นได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว นะครับอะไรที่อยู่ข้างในนี้เราก็สงสัยไปก่อนว่ามันคือไส้ นะฮะ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างนอกในที่นี้ ไม่ใช่เฉพาะเลข5อย่างเดียวแต่เลข5ทำหน้าที่เป็นเลขชี้กำลังของการยกกำลัง ดังนั้นเปลือก ของมันก็คือ ฟังก์ชันการยกกำลัง5นะครับ วิธีหาอนุพันธ์เราจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่ากฎลูกโซ่นะครับเมื่อกี้เป็นสูตรสุดท้ายในหน้าก่อนหน้านี้ กฎลูกโซ่บอกว่าถ้าจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้เราจะได้ อนุพันธ์ของเปลือกก่อนนะครับ อนุพันธ์ของเปลือกในที่นี้อย่ามองว่าเปลือกเป็นเลข5ตัวเดียวนะครับไม่งั้นจะรู้สึกว่ามันเป็นค่าคงที่ไม่ใช่นะครับเปลือกคือฟังก์ชันยกกำลัง5ที่ผมไม่พูดว่า x กำลัง5เดี๋ยวจะสร้างความสับสนว่าเดี๋ยวดิฟแล้วได้ 5x ยกกำลัง4ไม่ใช่นะครับ เปลือกเนี่ยคือทั้งวงเล็บเนี่ย ซึ่งถูกยกกำลัง5อยู่ ดังนั้นพอหาอนุพันธ์นะครับเฉพาะอนุพันธ์ของเปลือกที่ยังไม่ไปยุ่งกับไส้ในเราก็จะได้ว่า มันคือยกกำลัง5ใช่ไหมครับหาอนุพันธ์ก็จะได้5ตกลงมาข้างล่างเหมือนตอนที่เราทำกับพหุนาม แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือเรายังคงตัวไส้ในเอาไว้ เหมือนเดิมไม่ไปแตะต้องมัน มองว่าวงเล็บเนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่ง เรามีตัวแปรนี้เช่นตั้งชื่อให้มันว่า u ยกกำลัง5เราหาอนุพันธ์ของ u กำลัง5ก็ได้ u ก็ได้ 5u กำลัง4แบบนี้เลยนะครับตรงนี้คืออนุพันธ์ของเปลือก แล้วเสร็จแล้วคูณด้วย มันจะเหมือนโซ่ตรงที่เราต้องคูณด้วยตัวอนุพันธ์ของข้างในนะครับ เราต้องคูณด้วยอนุพันธ์ของ ไส้ในซึ่งไส้ในคือ x ยกกำลัง2บวก x ขอใส่วงเล็บเพราะมีหลายพจน์ นะครับ สิ่งที่เราทำตอนนี้คือหา อนุพันธ์ ของเปลือก ได้แล้วนะครับถัดมา ก็ยังติดอนุพันธ์ก้อนนี้อยู่เนาะ เราก็จะหาอนุพันธ์ของก้อนที่เหลือนะครับ5คูณก้อนนี้ยกกำลัง4ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะฮะเราจะเห็นว่ามันทำได้2วิธีใช่ไหมครับวิธีแรกคือกระจายกำลัง5กระจายก้อนเนี่ย บวกกันเนี่ยแล้วทั้งหมดยกกำลัง5ก็คือต้องไปแตกสามเหลี่ยมปาสคาลใช้ทฤษฎีบททวินาม กระจายกำลัง5ซึ่ง ไม่สนุกเลยนะครับเราก็เลย เลี่ยงที่จะใช้วิธีกระจายแล้วค่อยหาอนุพันธ์ทีละพจน์ เราพบว่ากฎลูกโซ่ช่วยเราได้มากๆนะครับเราใช้กฎลูกโซ่ง่ายกว่า กลับมาที่โจทย์ของเรานะครับยังเหลืออนุพันธ์ของก้อนหลัง อนุพันธ์ของ x กำลัง2บวก x เราก็จะได้ 2x บวก1นะครับ สิ่งที่เราทำคือหาอนุพันธ์ของไส้นะครับคำว่าเปลือกกับไส้เนี่ยไม่ได้เป็น ภาษาที่เขาใช้กันสากลแต่ว่าเราเขียนเพื่อโน้ตไว้เองเพื่อทำความเข้าใจและผมก็มักจะใช้คำนี้มาตลอดเอาจริงๆเวลาไปพูดกับคนอื่นๆนะครับอาจจะเป็นอาจารย์ท่านอื่นหรือว่า เอาไปสอนเพื่อนมันก็เข้าใจได้ใช่ไหมครับว่า ของที่เป็นเปลือกก็ต้องอยู่ข้างนอกของที่เป็นไส้ก็ต้องอยู่ข้างในดังนั้น ก็เป็นคำเรียกที่กึ่งๆจะ สากลอยู่นะครับเพียงแต่มันไม่ใช่ภาษาทางการมากเท่านั้นเอง สรุปสุดท้ายนะครับบรรทัดที่เราสามารถจะตอบได้นะครับ แล้วแต่ว่าใครอยากจะหยุดแค่นี้หรือทำต่อเช่นเอา5คูณกระจายเข้ามาข้างในเฉพาะพจน์ที่คูณได้เช่นเอา5ใส่เข้ามาในนี้เพื่อคูณทุกพจน์ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมหยุดแค่นี้และแนะนำให้หยุดแค่นี้ <laughs> เพราะว่า ถ้าเป็นวิชาที่มีการสอบมีการที่อาจารย์ต้องไปนั่งตรวจเนี่ย เราจะพบว่า เราจะพบว่า ถ้าแสดงวิธีทำแล้วจบแค่นี้มันทิ้งร่องรอยของกระบวนการคิดของเรา แต่ถ้าเรา simplify ให้ ง่ายลงไปกว่านี้เนี่ยบางทีมันร่องรอยนั้นมันจะหายไปว่าเรามีกระบวนการยังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็อันนี้คือการใช้กฎลูกโซ่กับฟังก์ชันที่เป็นพหุนามซ้อนๆกัน